พลังของคนคนหนึ่งจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้โลกได้แค่ไหน วันที่ สอง ตุลาคมมีคำตอบซ่อนอยู่ ในวันนี้เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า คือวันเกิดของมหาตมะคานธี บุคคลที่ไม่ได้สร้างชาติด้วยสงคราม แต่สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยอหิงสา เขาได้สร้างสรรค์แนวทางการต่อสู้แบบใหม่ที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการยืนหยัดต่อสู้ โดยไม่ใช้ความรุนแรง เวลาผ่านไป และในวันเดียวกันปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมก็ได้ถูกสร้างขึ้น เธอกูดมาแชล สาบานตนเป็นผู้พิพากษาศาลสูงสุดชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรก นี่ไม่ใช่แค่การเข้ารับตำแหน่ง แต่คือการทลายกำแพงและสร้างเส้นทางแห่งความยุติธรรมให้แก่คนรุ่นหลัง จากปรัชญาแห่งสันติวิธี สู่การสร้างระบบที่ยุติธรรม วันที่ สอง ตุลาคมบอกเราว่า ความเชื่อมั่นของคนเพียงคนเดียว สามารถจุดประกายการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และสร้างโลกที่ดีกว่าเดิมได้ แล้ววันนี้คุณจะเริ่มต้นสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไร จงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลก